เนี่ยกูไม่ไก่กบพอได้กับท่านอาจารย์ อันนั้นอย่าไปตื้อตามลูกอะไรหนูนุ้ยมันคนปานนั้น แล้วบ้าอีตายบ้าเรือหนูนุ้ยไม่ปึ๊ก นี่ฟ้าชายเทพกร ท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรครับ คือวันนี้โลกวันนี้พอได้ยินข่าวประกาศมาจากนครไชยบุรีเนาะ ประกาศให้ฟ้าชายรีบเดินทางกลับนคร วันนี้เสด็จพ่อทรงป่าวประกาศมาแล้ว ใช่ลูก ถึงวันนี้พ่อจะให้เธอเดินทางกลับนครกับบุษบา แล้วลูกล่ะจ๊ะ ลูกอย่าพาไปลูก อันตราย ไว้กับพ่อแค่นี้ ให้ได้สักเดือนแล้วก็ค่อยมารับ แล้วท่านอาจารย์มีภาระตั้งเยอะ แล้วใครจะช่วยดูแลอะ ไอ้คนดูแลไม่มีปัญหา ไอ้คนแลเด็กนี่มีอยู่แล้ว มึงให้ใครเลี้ยง ให้ป้าติดเลี้ยงก็ได้ ป้าติด ป้าติด คนน้อย เดี๋ยวใกล้อย่าลุ่มเราตามนัด ป้าติด นี่หนังหลกก็กูแล นี่ทำมาจากหนังกูมาจากกูแล โนรากะเหมือนได้กะกะกะก็บอสกูมาจากกูด่า กูด่า มือโดยหนังเจ้าหน้าลุงมันเห็น อัน นี่ก็แกงไรขนาดนี้อันเดียว โอ้ เอาบ่นั่ง เอาบ่นั่งกินได้เดียวอ่ะ ลาคน อีหลวง อีหลวง กับกูเรียกอีหลวง อันสวยแต่แหลงปานนั้น มึงอย่าแหลง พระเบอร์นี้ต้องซิมเป็น จริง แต่กูไม่นะ กูไม่รอบพระต้องซิมนี่ ถือว่ากูจอบ จอบ หนังเลยโลโลแล้วก็รับตายก็เลยแก หนังเลยโลโล แต่ดูหนังเลิกไม่มาจะโยม หนังเลิกแล้วได้เหมาตังค์ในกุฏินี่โยม ฮานูได้พระเลี่ยมทองเหมือน ฮานู เห็นเวลาเล่นหนังแขวนพระโกไม่ดีนัก หนังเลยเนี่ย หนังเปรตเดี๋ยวหลังกู ก็ติดพระ ฮานู มาแล้วจ้าโยม ปีหน้าจะนายหมานสักจุดเลย อย่าเล่นว่า เอาในกุฏินั่นกูไม่ได้ปล่อยกัน อะไรเมื่อ เฮ้ นายหนูนุ้ย สันนิษฐานที่มึงอยู่ในวัดนี่ มึงเคยบวชสักหนหรือไม่ หืม เคยบวชสักหนหรือยัง ฮะ ว่าเคยบวชสักหนหรือยัง อยู่ในวัดนี้ บวชแล้ว ไซแต่ได้สึก ไปยืนบาตร กูควัดหัวโบ๋ใส่บาตร ไปควัดหัวก็สวย เกลียด เดี๋ยวจะพอโบ๋ใส่บาตร เด็กเจ้าสาว 17 18 ใส่มาพรื้แต่คนแก่ๆ คนหญิงๆ อายุ 70 ใส่บาตรแล้วกูเกลียด เกลียด เกลียดใส่เจ๊ตายโหง พอมาถึง บนตาหลวง ท่านใส่บาตร เราเปิดฝาบาตรก็ยกขันข้าวแล้วยกมือท่วมหัว มุบมิบ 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 ว่างอีได้ใส่ เรายืนกล่าวเหยียดแม่หมดกันครบที่นี่ตายโหง ไอ้นั่นก็ตั้งจิตอธิษฐาน ไอ้จิตฐานไอ้เจ็ดคนคุยมาเพื่อ กาดอยู่แก่จอบง บ่ใช่สักทีข้าวเปล่าว่าดอ ลางทีเขามาไม่กับข้าวอีใส่
ไม่กับข้าวอีใส่พรือ ลูกเจ้าเรือนกระดูกหมู เว้นไปกูควัดหัวฝาบาตรจากกูมาใช่ แต่จะลาดนั่น เสร็จจากบ้านนี้พ้นไปบ้านนู้น
ยังแต่ลูกสาวอายุ 4 ปี ลูกสาว
เออ ยังแต่ลูกสาว พ่อกับแม่ไปอยู่บนควนเนาะ พอไปถึงกูยืนบาตร
ลุงหลวง ลุงหลวงเออ พ่อกับแม่ไม่อยู่ พ่อกับแม่ไปตัดยางอยู่บนควน ลุงหลวงเออ พ่อกับแม่ไม่อยู่ พ่อกับแม่ไปตัดยางอยู่บนควน
ไซรู้ว่ากูไปยืนบาตรนี่ เย็ดแม่ อ่ะ เขาไปทำงาน อันนี้นี่ กูเกลียดแต่มากูเหมารถเครื่องโดยสารไปสองคัน
ไปไหน
กูตามไปบนควนนู่นแหละ
ไปเด็กก็ตัดยาง
เออ
หลวงมาถึงควนนี่เราตัดยาง เราได้ใส่ได้
ว่าได้ใส่ได้ก็ใส่ใส่มานะ ตกลงได้เลย ได้กี่ก้อนมา เจ็ดก้อน แล้วกี่ก้อนมึงเอาไปฉันพรือ
เย็ดแม่ละเบลอซอยป่าในลาด
จริงนะก้อน ซอยแปรสภาพได้ก็มันเคยเจ็ด อ้อ ซอยออกมาเบลอไม่กู
โอ้ ร้อยรุ่นนี้นะ นายเท่งอะ ลูกเคยบวชสักหนหรือยัง
ครับ บวชแล้วครับ
ตอนนี้เท่งก็เคยบวช
ครับ แต่ผมไม่ใช่บวชเป็นพระกิ๊กก๊อกม้วนหนูนุ้ย ผมบวชผมได้เป็นเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสได้ไปเรื่องมาจากอาวาส เรื่องพันพรือแต่ได้สึก
ก็พันนี้แหละหลวง เพราะหลายกว่าว่าผมนี่บวชอยู่วัดนั้นเป็นเจ้าอาวาส แต่เจ้าอาวาสส้มหล่นนั่นนะ
เนี่ยเจ้าอาวาสส้มหล่นพรือ
คือในวัดนั้นยังกูกับเจ้าอาวาสสองรูป แต่บังเอิญว่าเจ้าอาวาสอยู่ๆ แกมรณภาพ
เป็นพรือ
ตายเลย ทีนี้พอเจ้าอาวาสตายแล้ว ไม่หัววัดกับกูอุปโลกน์ตัวเองขึ้นเป็นหัววัดแทน
ว้า หลวงพี่เท่งนะ โอ้ หลวงพี่เท่งจีจี
อย่ามาเปรตกับกูเหรอ
ถึงแต่เนี่ยลูกนายเท่ง
ปลาก็จบคนหลวงพวน
มึงเหลาไปจะก่อยกรวดน้ำรับส่วนบุญ
ใช่แต่กวนจังมึงอะเนี่ย
เกลียดนี่โกรธ